เราทุกคนคงเคยรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมครับ แบบว่าเริ่มเจ็บคอหน่อยๆ ไอแคกๆ
อืม
แล้วก็คิดในใจว่าสงสัยจะเป็นหวัดอีกแล้ว แต่เบื้องหลังอาการธรรมดาธรรมดาพวกนี้จริง ๆ แล้วมันคือสมรภูมิรบเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
เป็นการต่อสู้กันระหว่างร่างกายของเรากับผู้บุกรุกที่มองไม่เห็น วันนี้เราจะไปล้วงลึกเบื้องหลังการรบครั้งนี้กันครับ
ค่ะ
เรามีเอกสารชิ้นหนึ่งที่เหมือนเป็นคู่มือจากอนาคตเลย มันคือบทคัดย่อ การจัดการทางคลินิก และการป้องกันโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ ที่มองไปข้างหน้าถึงบริบทปี สองพันยี่สิบหก
อือฮึ
ซึ่งเป็นโลกที่เชื้อโรคกลายพันธุ์เร็วขึ้น แล้วก็เอ่อดื้อยาเก่งขึ้นด้วย
ค่ะ ซึ่งประเด็นเรื่องอนาคตนี่สำคัญมากเลยนะคะเพราะมันเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลย
ครับ
จากที่เคยคิดว่าการเป็นหวัดคือโชคร้าย
ใช่ครับ
มันกำลังจะกลายเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมมากกว่า
อ๋อ
เพราะในอนาคตที่ยาปฏิชีวนะอาจจะใช้ไม่ได้ผลเหมือนเดิม การป้องกันตัวเองไม่ให้ป่วยตั้งแต่แรกจะกลายเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ทั้งในระดับบุคคลและระดับสาธารณสุข
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยศัตรูของเรากันเลยดีกว่า คำว่าโรคติดเชื้อทางเดินหายใจหรือ อาร์ ที ไอ เนี่ย เอาเข้าจริงมันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ
มันเหมือนเป็นคำกว้างๆที่ครอบคลุมทุกอย่างตั้งแต่แค่คันคอ ไปจนถึงนอนโรงพยาบาลเลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือคำเรียกรวมๆของการติดเชื้อทุกชนิดที่เกิดขึ้นในระบบทางเดินหายใจของเรา
ครับ
ตั้งแต่รูจมูก ไล่ลงไปที่คอ กล่องเสียง หลอดลมจนถึงปลายทางสุดท้ายคือปอด
โห ครบเลยนะครับ
ซึ่งถ้าเปรียบเป็นสนามรบนะคะ มันก็มีตั้งแต่การปะทะกันเล็กๆ น้อยๆ ที่ชายแดน อย่างไข้หวัดธรรมดา
อือฮึ
ที่อาจจะน่ารำคาญแต่ไม่ถึงกับล้มป่วย ไปจนถึงสงครามเต็มรูปแบบเลยค่ะ ที่เกิดขึ้นในใจกลางเมืองหลวงของเราอย่างปอด
ซึ่งก็คือปอดบวม
ใช่ค่ะ ภาวะปอดบวมที่อาจอันตรายถึงชีวิตได้เลย
พอเปรียบเทียบแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลย แสดงว่าผู้บุกรุกหรือศัตรูของเรานี่ได้มีแค่กองทัพเดียว แต่มีหลายประเภทหลายเหล่าทัพเลยใช่ไหมครับ
หลักๆ แล้วมี สาม กองทัพที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
สามกองทัพเลย
กองทัพที่พบบ่อยที่สุดใหญ่ที่สุด และเราเจอได้บ่อยที่สุดคือไวรัสค่ะ
ไวรัส
พวกนี้เหมือนหน่วยรบกองโจรที่แพร่กระจายเร็วมาก ตัวเด่นๆ ที่เรารู้จักกันดีก็เช่นไข้หวัดใหญ่หรืออินฟลูเอนซ่า
ครับ
ซาร์ส คอฟ ทู ที่ทำให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า เชื้อ อาร์ เอส วี ที่ชอบโจมตีเด็กเล็กกับผู้สูงอายุเป็นพิเศษ
อ๋อ อาร์ เอส วี นี่เอง
หรือแม้กระทั่งไรโนไวรัสที่เป็นสาเหตุหลักของอาการหวัดคัดจมูกธรรมดาธรรมดาที่เราเป็นกันบ่อยๆ นั่นแหละค่ะ
โอเค กองทัพแรกคือไวรัสที่เน้นความเร็วในการโจมตี และกองทัพอื่นล่ะครับ
กองทัพที่ สอง คือแบคทีเรียค่ะ พวกนี้เปรียบเหมือนทหารราบที่มีอาวุธหนัก
อาวุธหนักเลย
ใช่ค่ะ โจมตีไม่บ่อยเท่าไวรัส แต่ถ้าโจมตีทีไรมักจะรุนแรงและสร้างความเสียหายได้มากกว่า
อย่างเช่นตัวไหนบ้างครับ
ตัวอันตรายที่ต้องรู้จักคือ Streptococcus pneumoniae ที่เป็นสาเหตุหลักของโรคปอดบวม หรือ Mycobacterium tuberculosis ที่ทำให้เกิดวัณโรคค่ะ
ครับ แล้วกองทัพสุดท้ายล่ะครับ
ส่วนกองทัพสุดท้ายเป็นหน่วยรบพิเศษค่ะ คือเชื้อรา
เชื้อรา
ค่ะ พวกนี้ปกติแล้วจะไม่โจมตีคนแข็งแรง แต่จะรอโอกาสที่ปราการป้องกันของเราอ่อนแอลง เช่นในผู้ป่วยที่ภูมิคุ้มกันบกพร่อง
เข้าใจแล้วครับ คือเรามีศัตรูอย่างน้อย สาม ประเภทที่ใช้กลยุทธ์ต่างกันโดยสิ้นเชิง นี่คงเป็นสาเหตุว่าทำไมบางทีเราป่วยแล้วหายเองได้ แต่บางทีอาการกลับหนักขึ้นเรื่อยๆ
ใช่เลยค่ะ
คำถามคือ ในฐานะคนธรรมดา เราจะพอแยกออกได้ยังไงครับว่า ตอนนี้เรากำลังรับมือกับผู้บุกรุกประเภทไหนอยู่
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ
ครับ สัญญาณจากสมรภูมิมันบอกอะไรเราได้บ้าง
วิธีที่ง่ายที่สุดคือการดูจากตำแหน่งที่การสู้รบเกิดขึ้นค่ะ ทางการแพทย์จะแบ่งสมรภูมินี้ออกเป็นสองโซนชัดเจนค่ะ
ครับ
คือสมรภูมิส่วนบนกับสมรภูมิส่วนล่าง
สมรภูมิส่วนบนกับส่วนล่างมันต่างกันยังไงครับ
การติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนหรือ upper อาร์ ที ไอ ก็คือการรบที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนค่ะ
อ๋อ
คือจมูก คอ กล่องเสียง อาการที่เกิดขึ้นก็เหมือนการปะทะกันเล็กๆ น้อยๆ ที่เราคุ้นเคยกันดี
ครับ เช่น คัดจมูก น้ำมูกไหล
ใช่ค่ะ เจ็บคอ ไอแห้งๆ มีไข้ต่ำๆ ส่วนใหญ่ร่างกายเราจะจัดการได้เองภายในไม่กี่วัน
แต่ถ้าการรบมันลามเข้ามาถึงสมรภูมิส่วนล่างนี่ คือเรื่องใหญ่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนล่างหรือ lower อาร์ ที ไอ คือสัญญาณว่าข้าศึกบุกทะลวงแนวป้องกันเข้ามาถึงใจกลางเมืองหลวงของเราแล้ว
ก็คือปอด
นั่นคือหลอดลมและปอด ซึ่งเป็นศูนย์กลางบัญชาการของระบบหายใจทั้งหมดเลย
และสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดที่ว่านี้มีอะไรบ้างครับ
ที่ต้องสังเกตให้ดีเลยนะคะ หนึ่ง คือไอแบบมีเสมหะข้นๆ
ครับ
โดยเฉพาะถ้าเสมหะเปลี่ยนเป็นสีเขียว สีเหลือง หรือที่น่ากังวลที่สุดคือมีเลือดปน
โห
สอง หายใจลำบาก หายใจถี่ หรือรู้สึกหอบเหนื่อยเหมือนออกซิเจนไม่พอ
อืมฮึ
หายใจเข้าลึกๆ หรือตอนไอแรงๆ และสุดท้ายคือไข้สูงจนหนาวสั่น พวกนี้คือสัญญาณว่าปอดกำลังถูกโจมตีอย่างหนักค่ะ
ฟังดูน่ากลัวเลยครับ ที่คุณหมอบอกว่าอาการส่วนบนกับส่วนล่างต่างกันชัดเจน แต่ในชีวิตจริงของคนส่วนใหญ่ อาการเจ็บคอมันก็ค่อยๆ กลายเป็นไอลงปอดได้เร็วมาก
ใช่ค่ะ มันเกิดขึ้นเร็วได้ค่ะ
มันมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนที่สุดไหมครับว่า ถ้าเจออาการนี้ปุ๊บ ต้องคิดเลยว่านี่ไม่ใช่หวัดธรรมดาแล้ว ต้องไปหาหมอเดี๋ยวนี้เลย
มีค่ะ ถ้าให้ขีดเส้นแดงเส้นเดียวที่ห้ามข้ามเด็ดขาดเลย ก็คืออาการหอบเหนื่อยค่ะ
หอบเหนื่อย
ใช่ค่ะ อาการอื่นอย่างไอหรือมีไข้ มันยังพอเป็นพื้นที่สีเทาได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าหายใจไม่ทัน หายใจแล้วเหนื่อย
ครับ
นั่นคือสัญญาณว่าปอด ซึ่งเป็นโรงงานแลกเปลี่ยนออกซิเจนของเรากำลังมีปัญหาหนัก มันไม่ใช่เรื่องน่ารำคาญอีกต่อไปแล้วค่ะ
ครับ
แต่เป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อระบบทั้งหมดในร่างกาย และยิ่งในบริบทของปี สองพันยี่สิบหก ที่เราอาจเจอแบคทีเรียดื้อยาเก่งๆ การไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดเมื่อมีอาการหอบเหนื่อย คือการชิงลงมือก่อนที่ข้าศึกจะยึดที่มั่นในปอดของเราได้สำเร็จค่ะ
ชัดเจนมากครับ หอบเหนื่อยคือเส้นตายที่ต้องไปหาหมอ ทีนี้ในเอกสารที่เราดูกัน มีประเด็นที่ผมว่าน่าประหลาดใจมาก
ค่ะ
คือเขาพูดถึงปัจจัยเสี่ยงเรื่องอาหาร ซึ่งหลายคนรวมถึงผมเองก็ไม่เคยคิดเลยว่าของที่เรากินเข้าไป มันจะไปเกี่ยวกับการติดเชื้อในปอดได้ยังไง
เป็นจุดที่น่าสนใจมากค่ะ
เหมือนเป็นคนละเรื่องกันเลย
คือต้องย้ำก่อนนะคะว่าไม่มีอาหารชนิดไหนที่กินเข้าไปแล้วทำให้เราติดเชื้อได้โดยตรง
อ๋อครับ
มันไม่เหมือนอาหารเป็นพิษ แต่มีอาหารบางกลุ่มที่ทำหน้าที่เหมือนสายลับ
สายลับ
ใช่ค่ะ เข้าไปบ่อนทำลายกองทัพของเราจากภายในทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง จนไม่สามารถต่อสู้กับผู้บุกรุกได้อย่างเต็มที่
อาหารที่เป็นสายลับ มีกลุ่มไหนบ้างครับที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
จากข้อมูลที่เรามีแบ่งได้ สาม กลุ่มหลักๆ ค่ะ กลุ่มแรกที่อันตรายที่สุดคือน้ำตาลและเครื่องดื่มหวานจัด
น้ำตาลนี่เอง
เรื่องนี้มีกลไกที่ชัดเจนมากค่ะ คือพอเรากินของหวานๆเข้าไป จนระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงปรี๊ดเนี่ย
ครับ
มันเหมือนเราออกคำสั่งไปมัดมือมัดเท้าเม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นทหารด่านหน้าของเราเลยค่ะ
โอ้โห
ทำให้ประสิทธิภาพในการตรวจจับและทำลายเชื้อโรคของเม็ดเลือดขาวลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลย
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องที่ผมดื่มเข้าไป สามารถไปขัดขวางการทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกันของผมได้แทบจะทันทีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ผลกระทบเกิดขึ้นค่อนข้างเร็ว
แล้วมันอยู่นานแค่ไหนครับ
อาจจะคงอยู่ได้นานหลายชั่วโมงเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังดื่มเครื่องดื่มหวานจัด กองทัพของเราจะอยู่ในภาวะอ่อนแอ
ครับ
เปิดโอกาสให้เชื้อโรคที่อาจจะเพิ่งเข้าสู่ร่างกายมาหมาดๆสามารถตั้งหลักและขยายกำลังได้ง่ายขึ้นมากค่ะ
น่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลย แล้วสายลับกลุ่มที่สองล่ะครับ
กลุ่มที่สองคืออาหารที่กระตุ้นการอักเสบ หรือ pro-inflammatory foods ค่ะ
เช่นพวกอะไรบ้างครับ
พวกอาหารแปรรูปของทอด หรืออาหารที่มีไขมันทรานส์สูงๆ
อ๋อ
ขอเปรียบเทียบแบบนี้นะคะ การกินอาหารพวกนี้เข้าไปบ่อยๆ มันเหมือนกับการบังคับให้ระบบภูมิคุ้มกันของเรา ต้องคอยไปดับไฟไหม้เล็กๆ ที่เกิดขึ้นทั่วร่างกายตลอดเวลา
ครับ
มันทำให้ทหารของเราอ่อนล้าและหมดแรง พอมีผู้บุกรุกตัวจริงอย่างไวรัสหรือแบคทีเรียบุกเข้ามา ทหารของเราก็ไม่มีแรงเหลือพอที่จะไปสู้ในสงครามใหญ่ได้แล้วค่ะ
แล้วกลุ่มสุดท้ายล่ะครับ
และกลุ่มสุดท้ายที่โจมตีโดยตรงเลยคือแอลกอฮอล์ค่ะ
แอลกอฮอล์เนี่ยส่งผลยังไงครับ เห็นภาพชัดๆเลย
แอลกอฮอล์นี่เหมือนส่งหน่วยคอมมานโดไปโจมตี สอง จุดยุทธศาสตร์สำคัญเลยค่ะ
ครับ
อย่างแรกคือมันไปกดการทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ประจำการอยู่ในปอดโดยตรงเลย และอย่างที่สองคือมันไปทำลายระบบขนส่งสิ่งแปลกปลอมในหลอดลมของเรา
ระบบขนส่ง
ใช่ค่ะ ปกติในหลอดลมเราจะมีขนเล็กๆ ที่เรียกว่าซีเลียทำหน้าที่เหมือนสายพานคอยปัดกวาดเชื้อโรคและฝุ่นละอองออกไป
อ๋อ
แต่แอลกอฮอล์จะทำให้สายพานนี้เป็นอัมพาต เชื้อโรคก็เลยเดินทางลงปอดได้แบบสบายๆเลยค่ะ
พอฟังเรื่องอาหารแล้ว มาดูเรื่องพฤติกรรมบ้าง ในเอกสารก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้ชัดเจนเหมือนกันครับ
ค่ะ
อย่างเรื่องการสูบบุหรี่ที่ไปทำลายขนซีเลียที่คุณหมอเพิ่งพูดถึง แต่เขาก็พูดถึงบุหรี่ไฟฟ้าด้วย ผลกระทบมันเหมือนกันเลยหรอครับ
เป็นประเด็นที่ดีมากค่ะ เพราะหลายคนเข้าใจผิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยกว่า
ใช่ครับ
จริง ๆ แล้วควันจากบุหรี่ธรรมดาจะทำลายซีเลียด้วยสารเคมีและการเผาไหม้ แต่ไอระเหยจากบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ
ถึงแม้จะไม่มีการเผาไหม้ แต่มันก็มีสารเคมีหลายชนิดที่เข้าไปทำให้ซีเลียเป็นอัมพาตและก่อการอักเสบในหลอดลมได้เหมือนกันค่ะ
ผลลัพธ์สุดท้ายคือเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ประตูสู่ปอดเปิดกว้างเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีอีก สาม พฤติกรรมเสี่ยงที่สำคัญไม่แพ้กันเลย
มีอะไรอีกบ้างครับ
ไปสู่อีกคนหนึ่งได้อย่างง่ายดาย
ครับ
อย่างที่สองที่คนมักจะมองข้ามคือ การละเลยสุขอนามัยของมือ
อ่า เรื่องล้างมือ
มือเราเนี่ยแหละค่ะคือยานพาหนะชั้นดีของเชื้อโรค เราไปจับลูกบิดประตู เราบันได แล้วก็เผลอมาจับหน้าตาจมูกปาก เท่ากับเราเป็นคนขับรถพาเชื้อโรค มาส่งถึงหน้าประตูบ้านด้วยตัวเองเลย
ครับผม และอย่างสุดท้ายแล้วครับ
และอย่างสุดท้ายที่ข้อมูลในเอกสารนี้เน้นย้ำและน่าตกใจมากคือ การพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ
เดี๋ยวครับ ขอเบรกตรงนี้ก่อน เรื่องนอนน้อยนี่ผมว่าหลายคนก็รู้ว่ามันไม่ดี แต่ข้อมูลที่ว่ามันน่าตกใจนี่ยังไงล่ะครับ มันส่งผลเร็วและแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันน่าตกใจเพราะผลกระทบมันเกิดขึ้นเร็วและรุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ
ครับ
ในเอกสารระบุข้อมูลจากงานวิจัยที่พบว่าการอดนอนแค่คืนเดียว
คืนเดียว
สามารถทำให้ระดับของเซลล์ภูมิคุ้มกันชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Natural Killer Cells หรือ เอ็น เค Cells ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
เอ็น เค cells
เซลล์พวกนี้คือหน่วยเพชฌฆาต ด่านหน้าที่คอยลาดตระเวนและกำจัดเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัส หรือเซลล์ที่เริ่มผิดปกติ
อ๋อ การที่เราอดนอนคืนเดียว มันเหมือนเราสั่งให้หน่วยลาดตระเวนเพชฌฆาตของเราเกือบทั้งหมดหยุดทำงานในคืนนั้นเลยครับ
โห นี่มันเปลี่ยนความคิดไปเลยนะ จากที่เคยคิดว่าอดนอนคืนเดียวเดี๋ยวค่อยไปนอนชดเชย กลายเป็นว่าแค่คืนเดียวก็เปิดประตูเมืองให้ข้าศึกบุกได้แล้ว
ใช่เลยค่ะ
งั้นพอเราเข้าใจปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดแล้ว ถ้าเกิดเราติดเชื้อขึ้นมาจริง ๆ เราจะจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไงคะ
กลยุทธ์การรับมือจะขึ้นอยู่กับชนิดของข้าศึกที่เราเจอค่ะ นี่คือเหตุผลที่การวินิจฉัยโดยแพทย์จึงสำคัญมาก
ครับ
ถ้าเป็นการติดเชื้อจากไวรัส ส่วนใหญ่แล้วร่างกายเราจะจัดการได้เอง กลยุทธ์ของเราคือการรักษาแบบประคับประคองค่ะ
ก็คือพักผ่อน ดื่มน้ำ ใช่ค่ะ ช่วยสนับสนุนให้กองทัพของเราทำงานได้ดีขึ้น เช่น พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำเยอะๆ ใช้ยาลดไข้หรือยาแก้ไอเพื่อบรรเทาอาการ
แต่ถ้าเป็นแบคทีเรียล่ะครับ
แต่ถ้าเป็นการติดเชื้อจากแบคทีเรีย อันนี้เราต้องการอาวุธพิเศษค่ะ
ซึ่งก็คือยาปฏิชีวนะใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แต่ประเด็นของยาปฏิชีวนะนี่แหละค่ะ คือจุดเชื่อมโยงที่สำคัญที่สุดกับวิกฤตในปี สองพันยี่สิบหก ที่เราพูดถึงกัน
อ๋อ เรื่องเชื้อดื้อยา
ใช่ค่ะ ยาปฏิชีวนะคืออาวุธที่ทรงพลังมาก แต่ทุกครั้งที่เราใช้มันไม่ถูกต้อง เช่น กินไม่ครบโดส หยุดยาเองเมื่อรู้สึกดีขึ้น
ครับ
หรือกินพร่ำเพรื่อในโรคที่ไม่ใช่แบคทีเรีย มันเหมือนเรากำลังส่งอาวุธของเราไปให้แบคทีเรียศึกษา และสร้างเกราะป้องกันตัวเองขึ้นมาค่ะ
ครับ
การกินยาให้ครบโดสตามที่แพทย์สั่งเป๊ะๆจึงไม่ใช่แค่เพื่อรักษาตัวเองให้หายขาด แต่ยังเป็นการช่วยป้องกันไม่ให้เราสร้าง superbug หรือแบคทีเรียดื้อยาขึ้นมาด้วย
เข้าใจเลยครับ การป้องกันไม่ให้ป่วยตั้งแต่แรก จึงน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด แล้วเราจะสร้างปราการป้องกันของเราให้แข็งแกร่งได้อย่างไรบ้างครับ
การป้องกันคือหัวใจจริง ๆ ค่ะ และเป็นวิธีที่คุ้มค่าที่สุดด้วย มี สาม แนวทางหลักๆ ที่เป็นเหมือนการสร้างกำแพงเมือง สาม ชั้นค่ะ
ครับผม
ชั้นนอกสุดที่ประสิทธิภาพสูงมากคือวัคซีน โดยเฉพาะวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่ควรฉีดทุกปี และวัคซีนป้องกันปอดอักเสบสำหรับกลุ่มเสี่ยง
การฉีดวัคซีนก็เหมือนกันซ้อมรบ
ถูกต้องค่ะ เหมือนให้กองทัพของเราซ้อมรบกับเชื้อโรคตัวปลอมก่อนทำให้เมื่อเจอของจริงก็สามารถรับมือได้อย่างรวดเร็ว
กำแพงชั้นที่สองล่ะครับ
ชั้นที่ สอง คือ หน้ากากอนามัยและการล้างมือค่ะ เป็นวิธีง่ายๆ แต่ทรงพลังมาก
ครับ
มันคือการป้องกันไม่ให้ข้าศึกเข้ามาถึงประตูเมืองของเราได้ตั้งแต่แรก และกำแพงชั้นในสุดซึ่งสำคัญไม่แพ้กัน คือการเสริมความแข็งแกร่งของกองทัพจากภายในด้วยโภชนาการค่ะ
อ๋อ
มีสารอาหาร สาม ตัวที่เหมือนเป็นแม่ทัพคนสำคัญของระบบภูมิคุ้มกันเลย คือวิตามินซี วิตามินดี และแร่ธาตุสังกะสี
ครับผม การดูแลให้ร่างกายได้รับสารอาหารเหล่านี้ก็เหมือนการส่งเสบียงให้ทหาร
ใช่ค่ะ ให้ทหารของเราแข็งแรงและพร้อมรบอยู่เสมอ
โอเคครับ เพื่อให้ทั้งหมดนี้เป็นเครื่องมือที่นำไปใช้ได้จริงสำหรับคนที่กำลังฟังอยู่แล้วเริ่มรู้สึกไม่สบาย เรามาลองสรุปเปรียบเทียบกันแบบเร็วๆ ชัดๆ เลยดีกว่า
ดีเลยค่ะ
ระหว่างการติดเชื้อไวรัสทั่วไปกับการติดเชื้อแบคทีเรียที่อาจลุกลามเป็นปอดบวม เราจะแยกมันออกจากกันได้อย่างไร
มาลองดูกันทีละประเด็นเลยค่ะ
เริ่มจากไข้ครับ ถ้าเป็นไวรัสส่วนใหญ่ไข้มักจะแค่รุมๆหรือปานกลาง แต่ถ้าเป็นแบคทีเรียที่น่ากังวลล่ะครับ
ถ้าเป็นแบคทีเรียรุนแรง ไข้มักจะสูงลอย คือสูงตลอดเวลา และมักจะมีอาการหนาวสั่นเหมือนไข้จับสั่นร่วมด้วยค่ะ
ต่อมาคือระบบการหายใจ ถ้าเป็นไวรัสก็คงแค่คัดจมูกนิดหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นแบคทีเรียลงปอดจะมีอาการหอบเหนื่อยเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างชัดเจน รู้สึกแน่นหน้าอก หายใจไม่อิ่ม
แล้วเรื่องระยะเวลาล่ะครับ อันไหนยืดเยื้อกว่ากัน
ไวรัสมักจะจบใน ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ อาการจะค่อยๆดีขึ้นเอง แต่ถ้าเป็นแบคทีเรีย อาการมักจะนานกว่าสัปดาห์ และที่สำคัญคือแนวโน้มจะแย่ลงเรื่อยๆ ไม่ใช่ดีขึ้นค่ะ
และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดแนวทางการรักษา
ไวรัสคือพักผ่อน ดื่มน้ำ รักษาตามอาการ แต่ถ้ามีสัญญาณของแบคทีเรียอย่างที่ว่ามาทั้งหมดจำเป็นต้องไปพบแพทย์เพื่อรับยาปฏิชีวนะค่ะ
ครับ
อย่าซื้อยากินเองเด็ดขาด
ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นแค่แนวทางเบื้องต้น ถ้าอาการไม่ดีขึ้นใน สองถึงสาม วัน หรือมีอาการน่ากังวล โดยเฉพาะหอบเหนื่อย ต้องรีบไปหาหมอทันทีนะครับ
ใช่เลยค่ะ
วันนี้เราได้ถอดรหัสข้อมูลเชิงลึกเยอะมากเลย ตั้งแต่การรู้จักประเภทของศัตรู การอ่านสัญญาณเตือนภัยจากร่างกาย ไปจนถึงการค้นพบว่าการนอนหลับ หรือน้ำตาลแค่แก้วเดียว ส่งผลต่อสมรภูมิในร่างกายเราได้มากกว่าที่คิด
ใช่ค่ะ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด ตั้งแต่จานอาหารไปจนถึงเตียงนอนของเราเลย
ก่อนจะจบกันไปมีประเด็นอะไรอยากจะทิ้งท้ายให้เราได้ไปขบคิดกันต่อไหมครับ
ค่ะ การพูดคุยทั้งหมดนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมานะคะว่า
ครับ
ในโลกอนาคตอันใกล้อย่างปี สองพันยี่สิบหก ที่เราต้องอยู่กับการกลายพันธุ์ของไวรัสใหม่ๆ และวิกฤตยาปฏิชีวนะดื้อยาที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเรา ตั้งแต่การเลือกกิน การให้ความสำคัญกับการนอน หรือแม้แต่การใส่หน้ากากเมื่อป่วย
ครับ
มันอาจจะไม่ได้เป็นแค่ทางเลือกเพื่อสุขภาพส่วนตัวอีกต่อไป แต่มันกำลังจะกลายเป็นความรับผิดชอบ
ความรับผิดชอบ
และเป็นเครื่องมือด้านสาธารณสุขที่สำคัญที่สุดที่เราทุกคนมีอยู่ในมือ ซึ่งบางทีอาจจะสำคัญกว่าการรอคอยยารุ่นใหม่หรือเทคโนโลยีทางการแพทย์เพียงอย่างเดียว หรือไม่